วันนี้มาดูน้องกินอ้อยนะคะ อย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ วันนี้พบช่องน้อง อันดามันอีกแล้วนะคะ ทานข้าวแบบทานอ้อยแบบอร่อยอร่อยเลยนะคะ ตอนนี้ หลับตากินอ้อย เอาที่เธอสบายใจเลยอันดา นี่ไงคะ สบายใจมากเลย นี่ค่ะ ทาน <laughs> ดูกินอ้อย ดูน้องกินอ้อยนะคะ อันนี้ อร่อยมากจ้า แต่ให้กินเยอะไม่ได้นะคะ ทีละ เป็นลำเป็นลำเนาะวันนี้ให้เป็นลำถ้าเราตอนคืนเราจะปอกเปลือกให้น้องด้วยนะคะ อร่อยมากเลยไม่สนใจใครเลยนะคะ น้องอันดา
งานดีๆนะเถิด
น้องใบเฟิร์นนะคะ น้องใบเฟิร์น เดินไปแล้วโน่นค่ะ โน่นค่ะเห็นแต่ก้นนะคะ มีการสลับขาด้วยนะคะ เพราะว่าเหนื่อยหรือเปล่าเนาะอันดา <laughs> สลับขาด้วยนะคะ ซ้ายด้วยขวาด้วยดู เป็นคุณชายจริงๆ อันดา เออ เดีย นาเดีย ฮัลโหล โอเค นี่ค่ะ อันดาครับ ดูค่ะ กินหญ้าแบบไม่สนใจเลยนะคะ ไม่มีเสียงเลยค่ะน้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ทางช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ วันนี้จะไม่มีเสียงน้องนะคะ ครับกันเร็ว ครับไหมเอ่ย วันนี้ไม่มีเสียงนะคะ ไม่มีเสียงครับนะคะ วันนี้ ครับกันเร็ว ครับแม่ FC ก่อน ครับไปดี ครับไปดี ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ครับไปดีก่อน ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ